สวัสดีช่วงเช้า มาแล้วครับขมวดคลิปของเราวันนี้ มาเช้าหน่อยนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ไม่ได้ลงข่าวอะไรยังไงเมื่อวานลงสักประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆเนาะนะครับแล้วก็กลางวันไม่ได้ลงอะไรสักคลิปเลยนะครับดูแล้วก็ไม่มีคลิปดีคลิปเด่นนะครับแต่วันนี้นะครับแหมขมวดคลิปของเรามาเช้าหน่อยนะครับคลิปเด่นคลิปดังคลิปดีนะครับวันนี้ก็มีใครบ้างนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับละครไทยนะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับจ้าวลู่ซือน้องฐิสาแล้วก็นะครับเหตุบ้านการเมืองนะครับขมวดอยู่ประมาณ 3-4 เรื่องนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ channel เราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับคลิปเด่นคลิปดังคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok นะครับ YouTube ก็มีนะครับถ้ามีนะครับฉะนั้นก็จะขมวดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ประเด็นแรกกันเลยวันนี้อะไรยังไงนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังคลิปเสียงอันนี้กันก่อนนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับแวดวงการบันเทิงของนะครับของใครเอ่ยนะครับของผู้จัดละครนะครับวันนี้คุณมดดำเชิญคุณตู่เนี่ยนะครับ มาคุยกันนะครับ คืออะไรยังไงเหรอครับคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับท่านคือเรื่องราวละครปัจจุบันนะครับบอกได้เลยว่าถ้าไม่ทันยุคไม่ทันสมัยเอากับแต่ดารานักร้องนักแสดง
ละครมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างที่เขาบอกโอเคไม่ต้องทุกคนเป็นเหมือนกันหมดว่าวิกฤตละครไทยมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ละครอ่ะมันอยู่สมัยก่อนอ่ะต้องยอมรับว่าขึ้นอยู่กับนักแสดงนะเยอะมากๆแต่ตอนนี้คิดว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องมากกว่า
ชัดเจนนะครับแม่ผู้จัดบอกเลยนะครับว่าละครนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับนักแสดงนะครับชื่นชอบนักแสดงคนไหนก็เขาเรียกว่าเรตติ้งมันจะพุ่งขึ้นแต่ปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นนะครับปัจจุบันมันอยู่ที่เนื้อหาการละครปัจจุบันเนื้อหาการละครบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำไม่ถึงนะ ไปไม่ได้นะครับณปัจจุบันคู่แข่งมันมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram และโดยเฉพาะละครสั้นใน TikTok ของจีนตอนนี้ขึ้นมาดังอันดับหนึ่งของเอเชียเลยนะครับหลายคนพยายามเนื้อหากระชับง่ายดูและเข้าใจง่ายนะครับคืออย่างเช่นหนังจีนแบบเก่าๆเนาะนะครับพลังเทพพลังปราณขั้นที่1พลังปราณขั้นที่2อะไรประมาณนั้นนะครับแม่ผมก็เอาภาพมาฝากเล็กๆน้อยๆนะปรากฏว่าได้รับความนิยมนะครับเนื้อหาอาจจะไม่เกิน3 ตอน 5 ตอนแบบนี้นะครับแม่บางทีก็สั้นๆ2 ตอน 2 ตอนตอนละประมาณ30 นาที2 ตอนจบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องอื่นไปนักแสดงอาจจะเป็นหน้าเก่าๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับนักแสดงหน้าเก่าๆคนเก่าๆนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในบทบาทซ้ำๆแต่เนื้อหาเนื้อเรื่องนะครับอาจจะผันเปลี่ยนนะครับบางทีเราอาจจะดูแบบว่าโอ้โห แบบคุณชายปลอมตัวมาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังมีคนดูอยู่นะครับมันก็แปลกจริงๆต่างจากละครไทยตอนนี้ได้รับเรตติ้งบอกว่าตกหวบหาบมากเลยนะครับผู้จัดก็เลยอยู่ไม่ไหวนะครับอ่ะก็เลยมาฝากนะครับวงการละครวงการดาราของไทยนะครับถ้าไม่ปรับตัวนะครับเนื้อหาแบบผัวแย่งผัวแย่งเมียกันอะไรยังไงตบตีกันโอ้โหไปไม่ได้นะครับคือเขามีคนบอกนี่ครับละครไทยนะครับแย่งสมบัติแย่งผัวแย่งเมีย ละครจีน นะครับแย่งเป็นเจ้ายุทธภพ ละคร ของฝรั่งนะครับ แย่งกันเป็นเจ้าจักรวาลประมาณนี้นะครับอ้าวต่อไปก็เป็นข่าวของเจ้าลู่ซือ แม่ ล่าสุดก็น้องก็กลับมาล่าเริงสดใสนะครับจากวิกฤตใช้คำว่าวิกฤตอย่างมากในชีวิตแต่ปัจจุบันหลายคนโฟกัสว่าอ้าวน้องจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนอะไรยังไงนะครับน้องก็บอกว่าน้องก็จะอยู่ในวงการบันเทิงให้ยาวนานที่สุดนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีคนออกมาบูลลี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆแต่กิจกรรมบางอย่างน้องก็ได้งดนะครับอย่างล่าสุดที่ไปช่วยเกษตรกรน้องก็โดนบูลลี่นะครับโดนบูลลี่แล้วตามแซะตามอะไรยังไงต่างๆนะครับพวกเกรียนคีย์บอร์ดของจีนนะครับเกรียนคีย์บอร์ดไม่ได้มีเฉพาะไทยเกรียนคีย์บอร์ดมีของจีนด้วยฉะนั้นเมื่อเกรียนคีย์บอร์ดมาแหมดูสิครับว่าเจ้าลู่ซือตอบโต้ด้วยความเกรียนยังไงกันบ้างนะครับแหมมาเอาเรื่องเห็ดใช่ไหมมาก็ถ่ายรูปใส่เสื้อผ้าคล้ายเห็ดทุกคนนะครับที่เป็นอยู่ถามว่าที่สนับสนุนน้องนะครับฝั่งน้องก็นะครับเอารูปเห็ดมานะครับในการสนับสนุนสินค้าเกษตรกรของ จีนนะครับชนบท น้องไม่ได้โดนจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ สินค้าหลายๆอย่างแบรนด์หลายๆอย่างนะครับน้องไปรีวิวนะครับด้วยความชอบนะครับด้วยความอยากช่วยจริงๆนะครับฉะนั้นเกษตรกรเราจะเห็นเกษตรกร แถวแถวชนบทหลายๆคนออกมาทำคลิปขอบคุณนะครับในการโปรโมทผลิตภัณฑ์สินค้าของน้องแรงกระเพื่อมที่ได้รับมานะครับออเดอร์หมดออเดอร์หมดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคือซบเซานะครับสู้แบรนด์ดังๆไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ตามให้กำลังใจไปนะครับอีกหนึ่งบริบทก็คือหนึ่งคู่จิ้นนะครับอูเล่ยนะครับแม่ใช้ว่าอูเล่ยนะครับเป็นนักแสดง ดาราจีนนะครับกับ น้องเจ้าเล่าซือปรากฏว่าตอนนี้ก็มีคนเอาโมเมนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ในการแสดงหนังไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ในชีวิตจริงชีวิตจริงมีการใช้คำว่าขึ้นจอด้วยเนาะนะครับแต่ก็หลายๆคนที่ติดตามนะครับแบบใกล้ชิดเท่านั้นนะครับส่วนมากผมไปติดตามเนี่ยผมแปลไม่ค่อยออกผมต้องมาเก็บ spoil จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอามาแปลนะครับต้นฉบับ นะครับต้นฉบับมาผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วจะไปแปลมันก็ใช้เวลานานก็ต้องไปหาต้นฉบับแล้วก็ของคนที่ดูดมาแปลแล้วผมเอาของคนที่แปลนะมาสรุปขมวดให้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นน้องจ้าวลูซือก็น่าสนใจนะครับก็เลยเอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องจ้าวลู่ซือนะครับแม่น้องฐิสาล่ะเมื่อกี้ของไทยเรียบของจีนไปเรียบร้อยของไทย ของจีนน้องฐิสาตอนนี้บอกได้เลยว่านะครับ งานก็ชุกอยู่เหมือนกันนะครับหลายคนก็บอกว่าเอ้าแล้วเมื่อไหร่จะเห็นละครล่ะนะครับละครตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับแต่เป็น MV นะครับล่าสุดก็ที่ผมนำมาฝากนะครับ น้องฐิสาตอนนี้จะเป็น MV นะครับแล้วก็เกมโชว์นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ารายการเขาเรียกว่าสั้นๆแบบไม่ยาวนะครับ ก็ตาม อย่างของคุณวันเดอร์เกลือไม่ใช่วันเดอร์เกลือรายการของคุณเกลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ4ต่อ4นี่ไม่แน่นะครับเหมือนคุณเกลือก็เคยเกริ่นใช้คำว่าเกริ่นนะไม่การันตีนะครับว่า 50-50 อยู่นะครับถ้ามันมีอะไรยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับบอกได้เลยว่าปัจจุบันนะครับดาราเยอะมากนะครับหลายคนก็พยายามโฟกัสนะว่า ตอนนี้จะจิ้นกับใครอะไรยังไงนะครับเราดูกันให้มันใช้คำว่าก่อนหน้านี้จะจับจิ้นใช้คำว่าจับจิ้นกันกับฐิสานะครับแล้วก็ หลังๆมาก็จับจิ้นกันกับไม่ไอฐิสากับเวียซึ่งเวียเนี่ยเขาก็มีคู่ครองอะไรยังไงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เบนเข็มมาตอนนี้นะครับบางคนก็จับไปจิ้นวันก่อนขึ้นจอกับน้องมิกนะครับก็จับไปจิ้นแล้วพอดีนะครับวันที่จิ้นปุ๊บอีกวันสองวันปรากฏว่าน้องมิกไปออกงานกับคุณอ้ำนะครับก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาอีกเนาะนะครับฉะนั้นดูให้สนุกก็แล้วกันนะครับณตอนนี้ก็เอาภาพมาฝากก็แล้วกัน